สวัสดีครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะฮะในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็น Gaming Gear นะของทางค่าย Tsunami นั่นเองนะครับที่ส่งมาให้ผมได้รีวิวกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราได้มาแพ็คคู่เลยนะครับเป็น two in one นะครับสามารถซื้อเป็นอ่า two in one แบบนี้เลยนะครับได้ทั้งหูฟังแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับหรือว่าจะซื้อแยกก็ได้นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะฮะสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คีย์บอร์ดแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยครับก็เป็นคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อรุ่นนะครับว่า JX หกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับเป็นคีย์บอร์ดมีอ่าหกสิบเอ็ด คีย์นะครับอ่าซึ่งเป็นตัวที่เล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับตัวนี้ก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็น Type C นะครับตามนี้เลยเนาะโอเคอ่ามาดูด้านหลังกล่องกันบ้างนะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับอ่ะซึ่งสวิตช์นะครับก็จะมี Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่ารายละเอียดต่างๆก็ดูได้ตรงนี้เลยเนาะอ่าวัสดุก็เป็น เอ บี เอส นะครับก็มีไฟนะไฟจะเป็น อาร์ จี บี นั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะโอเคแกะมาดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาของเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะฮะอ่าจะมีถุงใสๆนะครับใส่เอาไว้โอเคเอาดึงออกมาเลยนะฮะอ่า รูปร่างลักษณะก็สวยงามมากนะครับเล็กกระทัดรัดมากผมบอกเลยนะโอเคด้านในนะครับด้านในก็จะมีเป็นนี่เลยนะครับเป็นเจ้าตัวคู่มือนะครับที่นี่มันจะมีพวกรายละเอียดเกี่ยวกับคีย์ลัดนะครับก็คีย์บอร์ดรูปแบบนี้มันก็ต้องใช้คีย์ลัดกันอยู่แล้วเนาะและที่เหลือนะครับก็จะเป็นสายนะอ่าเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้เลยนะเอาไว้ต่อกับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวดึง keycap นะครับนี่แถมมาด้วยนะสีดำด้านแบบนี้เลยนะสรุปก็คือภายในกล่องมีคีย์บอร์ดแล้วก็สายแล้วก็ยังแถมเจ้าตัวดึง keycap ให้ด้วยนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาดู body ของเจ้าตัว JX หกสิบเอ็ด กันนะครับวัสดุก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่ปรับระดับนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับมียางด้วยนะครับยางกันลื่นนะครับนี่เล็กกระทัดรัดแบบนี้เลยนะฮะวางบนโต๊ะนี่คือได้พื้นที่เยอะมากอ่าถ้ามองจากด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบบยกสูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองนะครับนะดึง keycap กันดูนะด้านในเป็นยังไงนี่เลยนะครับผมได้มาเป็นตัว Blue Switch นะครับอย่างที่บอกว่ามีทั้งหมดสามสวิตช์นะครับอ่า Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch นะครับนี่นี่คือหน้าตาของ Blue Switch อ่าที่ผมได้มานะฮะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคเชื่อว่าใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับคงจะอยากฟังเสียงกันแล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงจากในมือถือนั่นเอง เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะต่อคอมพิวเตอร์เลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือหัว Type C ที่เขาให้มานะ เราก็เสียบไปด้านบนซ้ายมือตรงนี้เลยนะ ตรงมุมนี้เลย โอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อคอมพิวเตอร์แป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยนะครับ ต่อเรียบร้อยนี่นะครับ ไฟมันก็จะเฟดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ โคตรสวยนะ เนี่ยคือเจ้าตัวคีย์บอร์ดอะ body มันเป็นดำด้านไง แล้วไฟมันลอดออกมาสวยมากนะครับ และตัวนี้นะครับทุกคนมันมีความพิเศษอยู่นะท่านผู้ชมดูนี่ดีๆนะฮะสังเกตดีๆนะครับ ไฟมันลอดออกทางตัวอักษรภาษาไทยด้วยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ คือมันทะลุทั้งตัวอังกฤษแล้วก็ตัวไทยเลยนะครับอ่ะผมลองปิดไฟนะนี่ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับ อาจจะได้เห็นแสงได้ชัดขึ้นนะครับต้องขออภัยในความกล้องกากด้วยนะครับทุกคน โอเค นี่ประมาณนี้นะครับเห็นน่าจะเห็นกันชัดแล้ว แล้วก็โหมดไฟนะครับ ก็กดปุ่ม เอฟ เอ็น ด้านล่างนะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปไฟอยู่ด้านบนน่ะเป็นรูปเปลี่ยนไฟนะครับ ก็ลองกดคลิกดูนี่นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ ซึ่งโหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง โหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าให้มาเล่นแบบจุกๆเลยนะครับทุกคน นี่ ใครที่ชอบลูกเล่นแบบไหนก็นะ ลองเลือกกันดูนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าสวยทุกแบบนะเออแต่มันมีข้อเสียของไฟอยู่อย่างเดียวก็คือมันแบบล็อกเป็นโซนเป็นโซนเอาไว้อะเห็นไหมมันจะมีแบบสีเขียว สีแดง สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีชมพูใช่ปะคือข้อเสียของไฟมันก็มีแค่นั้นแหละนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีก็คือแบบใช้งานได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความสวยมันก็สวยนะ นี่ว่าไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าในราคา rate ราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทอ่ะ อันนี้แค่เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ แต่ถ้าใครซื้อเป็นเซ็ตคู่กับหูฟังอ่ะเออ มันยิ่งแบบคุ้มเข้าไปใหญ่นะครับ ก็สรุปเลยนะครับ เจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะ Tsunami เจ เค หกสิบเอ็ด นะครับ เป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกเลยว่าในราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะท่านผู้ชมสามารถกดคลิกได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิปนะท่านผู้ชมลองไปดู description นะครับ มีรายละเอียดต่างๆ มากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทเลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูในร้านค้าของทาง Tsunami ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีสินค้าอีกมากมายนะครับ สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับ โค้ดส่วนลดก็อย่าพลาดสิทธิของท่านผู้ชมนะ สามารถกดเข้าไปได้ทุกคนเลยนะครับ ที่มาดูในช่องนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ขอรีวิวประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวกล่องของเอ่อตัวนี้มีชื่อว่า เอ็กซ์ ทู นะครับ หรือว่า M-Lite X ทู นั่นเองนะครับ เป็นหูฟังของทาง Tsunami นะครับ หน้าตา body ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกมากมายนะครับอ่า ก็มีไมค์ด้วยนะฮะ ตัวนี้มีไมค์ในตัวเลยนะครับ แบบนี้ โอเค มาดูด้านข้างกล่องนะครับ ข้างกล่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้การเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นะครับ และก็รายละเอียดต่างๆ ท่านผู้ชมสามารถอ่านได้ตรงนี้เลยเนาะ โอเค มา unbox กันนะครับ อ่ะเปิดไปเลยนะครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ฟืบดึงออกมา นี่นะครับเจ้าตัวหูฟังก็จะอยู่ในถุงสีขาวอันนี้เลยนะฮะโอเคเอาออกมาเลยนะครับหูฟังก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะเป็นสีดำด้านนะครับด้านในนะเดี๋ยวมาดูด้านในกล่องกันก่อนนะด้านในกล่องก็จะมีเอ่อเป็น น่าจะเป็นคู่มือใช่ไหมอ่าคู่มือนะครับแบบนี้เลยนะด้านในก็ตามนี้ฮะใครจะอ่านก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดต่างๆได้เนาะมาที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับก็นี่นะรูปร่างจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับไมค์ก็สามารถปรับมุมได้นะครับว่าเราจะให้เอียงไปทางไหนนะครับนี่ปรับได้หมดเลยเนาะ โอเคก็ส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น มีไฟนะมีไฟเป็น อาร์ จี บี นะครับมาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยวผมจะแกะสายออกมาแล้วก็เสียบไปกับคอมพิวเตอร์เลยแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะเสียบเรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับจะเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบนี้นะสวยงามมากนะครับทุกคนมีเป็นโลโก้นะโคตรเท่นะครับทุกคนนะ นี่แล้วก็ตรงนี้สามารถดึงปรับคือมันก็แล้วแต่ศีรษะของแต่ละคนนะครับว่าจะต้องปรับประมาณไหนเนาะส่วนยางที่ครอบหูนี่ก็เอ่อนุ่มมากนะครับเคยทดลองใช้แล้วก็คือใส่สบายหูดีนะอ่าด้านบนก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะมีลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนนะโดยรวมก็สวยงามนะครับก็หลายคนคงคิดว่าเรื่องเสียงไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวคงจะสงสัยเรื่องไมค์กันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาลองนะครับใส่นะลองใส่แล้วก็เดี๋ยวลองพูดผ่านไมค์ให้ดูนะครับจะไม่ได้ใช้ไมค์คอมหรือว่าไมค์มือถือนะก็จะเป็นไมค์จากหูฟังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังดูกันดีกว่านะครับ
อ่ะฮัลโหล test test อันนี้คือเสียงจากไมค์หูฟัง Tsunami M-Lite X ทู นะครับทุกคน อ่าลองปรับปรับใกล้ๆปากหน่อยนะ อาจจะไม่รู้ว่าเสียงเบาหรือเสียงดังนะ ทุกคนนะ อ่าผมปรับมาใกล้ๆปากเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่จะเป็นเสียงเรียวๆเลยนะครับของทางไมค์ตัวนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชม
เอาล่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะทุกคนก็รีวิวกันไปแบบหอมปากหอมคอแล้วนะยังไงใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับคลิกลิงก์ไปเลยนะครับใต้คลิปใครอยากจะได้เซ็ตคู่แบบนี้คุ้มๆนะครับเพียงราคาเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับโคตรคุ้มนะครับผมบอกเลยถ้าใครซื้อเป็นเซตสองตัวนี้นะครับสามารถคลิกลิงก์ไปได้เลยนะครับใต้ล่างคลิปนะที่สำคัญเลยนะครับมีโค้ดส่วนลดนะท่านผู้ชมสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเลยนะครับก็ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยพลาดสิทธิตรงนี้ไปจึงแบบเออย้ำแล้วย้ำอีกนะท่านผู้ชมนะใต้คลิปนะเอาล่ะถึงตอนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับที่รับหน้าที่มารีวิวเจ้าตัวแพ็คคู่สองตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับใต้ล่างคลิปนั่นเองนะไม่ว่าใครที่อยากจะซื้อเป็นตัวเดียวๆนะครับหรือว่าอยากต้องการซื้อแบบเซ็ตคู่คุ้มๆแบบนี้ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับและที่สำคัญก็ขอขอบคุณทาง Tsunami นะครับที่ส่งสินค้ามาให้ผมได้รีวิวนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสินค้าสองตัวนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับทุกคนก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม